สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ครับ มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับคลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการให้น้ำทุเรียนเล็กกันนะครับ นี่ครับทุเรียนที่ เพิ่งปลูกใหม่ไม่นานนะครับนี่ครับ นี่เป็นแนวทางของลุงบุญนะครับ ลุงบุญจะเน้นการให้น้ำ ด้วยแป๊บ PE แบบระบบ น้ำหยดนะครับ ใช้แบบระบบน้ำหยด ก็แค่เพียงมีน้ำไหลผ่านบริเวณโคนต้นนะครับ นี่ครับให้เกิดความชุ่มชื้น รอบๆโคนต้นนะครับ ไม่เน้นการให้น้ำ ที่มาโดนใบนะครับ ไม่เน้นการให้น้ำ ที่มาโดนต้นนะครับ ของลุงบุญจะ เน้นเฉพาะ ดินบริเวณ รอบๆโคนต้นนะครับนี่ครับ เมื่อมีความชื้นรอบๆบริเวณโคนต้นที่ลุงบุญได้นำเปลือกลูกมะพร้าวนะครับหรือว่าเศษขยะมาปิดเอาไว้นะครับแต่ให้เว้น โคนต้นเอาไว้นะครับอย่าไปปิดช่วงโคนต้นนะครับ อย่าไปปิดช่วงโคนต้น ปล่อยให้โคนต้นเขา เกิดช่อง ว่างนะครับ เพื่อให้แสงแดดนะครับเพื่อให้แสงแดด ส่องผ่านเข้ามาได้นะครับเพื่อให้แสงแดดส่องผ่านเข้ามาได้ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ นี่ครับ ก็เป็น วิธีการให้น้ำนะครับวิธีการให้น้ำทุเรียนในแบบแนวทางของลุงบุญนะครับไม่เน้น น้ำโดนต้นโดนใบนะครับ นี่ครับ จะให้แบบนี้ทุกต้นนะครับของลุงบุญจะให้แบบนี้ทุกต้น เวลาในการให้น้ำนะครับเวลาในการให้น้ำ ให้เน้นในช่วงเช้านะครับเพื่อนๆครับเน้นช่วงเช้า ตื่นขึ้นมา6 โมงครับ ถึง7 โมงครับ ก็ให้น้ำก็ในช่วงเช้า ให้แบบ ไหลผ่านบริเวณโคนต้นนะครับ ไม่เน้น ช่วงใบและไม่เน้นช่วงต้นครับหลีกเลี่ยงการให้โดนใบให้ โดนต้นนะครับ ในช่วงเช้า ก็ให้ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ ทุเรียนก็จะ เติบโตได้ดีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับในตอนเช้า ต้นก็อาจจะยังมีความชื้นนะครับ ลุงบุญจึงบอกว่าอย่า ไปให้น้ำ โดนต้นนะครับ โดนใบ ของลุงบุญ เน้น ในการ ให้ต้นแห้งนะครับ เพราะว่าป้องกันเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อรา เปิดบริเวณรอบโคนต้นเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณรอบๆโคนต้น ให้มีช่องว่างให้ได้นะครับ เพื่อให้แสงแดดเพื่อให้อากาศเขาระบายถ่ายเทได้นะครับ ป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ ให้น้ำก็ไม่ต้อง เยอะจนเกินไปนะครับ ขอแค่มีน้ำไหลผ่าน บริเวณรากที่เรา ปลูกใหม่นะครับ ทุเรียนก็จะโตดีนะครับ นี่คือการให้น้ำทุเรียนเล็กนะครับเป็นการให้น้ำทุเรียนเล็ก นี้ไม่ใช่เชื้อรานะครับ เป็นแค่ รังแมงมุมนะครับรังแมงมุม ก็ขอมันดูแลนะครับ ทุกเช้ามันดูแลทุกเช้า นี่ก็เป็นใบที่ โดน อะไรไม่ทราบนะครับในตอนที่เราทำการขนส่งนะครับ ที่เขาทำการขนส่งของทุเรียนมาจำหน่ายในร้านนะครับ เขาก็จะปลดทิ้งทางใบเขาโดน บีบโดน อะไรมา เสียดสีนะครับ เขาก็จะทำการปลิดทิ้งไปนะครับ เพื่อป้องกัน เชื้อราที่จะเข้าต้นนะครับ นี่เป็นธรรมชาติของต้นไม้ครับ ครับก็เป็นวิธีที่ให้น้ำในแนวของลุงบุญนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ น้ำก็อยู่บริเวณข้างนะครับ อยู่บริเวณข้าง ของต้นทุเรียนนะครับ อยู่บริเวณข้างของต้นทุเรียน เห็นน้ำ นองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เขาก็จะแห้งไปหมดนะครับ นี่ครับทุเรียนอยู่นี่ครับ ทุเรียนอยู่นี่ ต้นนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับ เป็นทุเรียนบ้าน โคนก็จะไม่เปียกนะครับ เห็นไหมครับ ต้นก็จะไม่เปียก โคนก็จะไม่เปียก ทุเรียนเขาก็จะขึ้นดีนะครับ ให้น้ำอยู่บริเวณข้างๆรอบๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็ไหลผ่านไปหมดนะครับ ทุเรียนขอแค่มีน้ำผ่านนะครับ มีน้ำผ่านรากไป มีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นเขาก็จะโตดีนะครับ นี่ครับอีกต้นครับ ก็ลุงบุญก็ปลูกไม่นานนะครับ ก็ เริ่มที่มาปลูกตรงนี้ครับใกล้ๆบ้านครับ ก็4 5 6ต้นนะครับใกล้ๆบ้าน ก็วิธีการให้น้ำของลุงบุญทุกต้นเลยนะครับ เพื่อนๆครับดูดิครับ จะไม่เน้นให้โดนต้นโดนใบนะครับ จะไม่ใช้สปริงเกอร์ให้ระบบน้ำหยดนะครับ ก็คือระบบน้ำไหลผ่านบริเวณโคนต้นนะครับ นี่ครับจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ น้ำก็พุ่งดีนะครับ แต่ไม่เน้นให้ไปโดนต้นนะครับลุงบุญจึงปิดเอาไว้นะครับ ปิดเอาไว้แบบนี้นะครับก็แค่ให้มีน้ำซึมไหลผ่านโคนต้นนะครับ ทุเรียนเป็นไม้ที่ ต้องการน้ำ มากนะครับแต่ไม่ต้องการน้ำขึงขังนะครับ ขอแค่น้ำไหลผ่าน ให้ดินมีความชุ่มชื้นแค่นั้นเขาก็จะโตดีนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับในแนวของลุงบุญนะครับในการปลูกทุเรียนแล้วก็ให้น้ำแบบนี้ ก็ แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพราะว่า ลุงบุญเห็นต้นไม้นะครับจากธรรมชาติ เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้น้ำโดนต้นโดนใบนะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ ขอแค่มี น้ำมีความชุ่มชื้นเขาก็จะโตดีนะครับ ทุเรียนเป็นไม้ที่เนื้ออ่อนนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อนอ่อนแอ ไวต่อ โรคนะครับ ก็ ไม่ชอบให้ต้นเขาเปียกชื้นนะครับ เพราะเชื้อรา ชอบมากครับกับเนื้อไม้ของทุเรียนนะครับ ก็หลีกเลี่ยงการให้น้ำไปโดนต้นโดนใบนะครับขอแค่น้ำไหลผ่านระบบราก แค่นั้นก็ จะทำให้ทุเรียนโตดีนะครับ นี่เป็นแนวของลุงบุญนะครับย้ำเป็นแนวของลุงบุญนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นลุงบุญก็ จะพยายามทำคลิป พัฒนาคลิป นำเสนอคลิปที่คิดว่ามีประโยชน์นะครับนำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็มาดูอีกต้นนะครับนี่ครับ ทุกต้นนะครับของลุงบุญจะเน้นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ลำต้นจะแห้ง นะครับ เดี๋ยวใบ ที่โดนน้ำค้างที่โดนอะไรนะก็เมื่อโดนแดดนะครับ ให้ เขาโดนแดดเขาก็จะแห้งไปเองนะครับเชื้อราต่างๆก็จะไม่มา เยี่ยมเยือนนะครับ ทุเรียนก็จะต่อยอดได้ดีนะครับ เห็นไหมครับมีน้ำนะครับมีน้ำไหลผ่านนะครับมีน้ำไหลผ่าน เกิดความเปียกชื้น ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเชื้อราที่โคนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า มีแค่น้ำไหลผ่านประมาณสัก15 นาที เดี๋ยวก็จะแห้งไปหมดนะครับเดี๋ยวก็จะแห้งไปหมด บริเวณตรงนี้ก็จะมีแสงแดดส่องผ่านนะครับ ลุงบุญจึงบอกว่า เหมาะที่จะทำการให้น้ำในช่วงตอนเช้าเวลาประมาณ6 โมงถึง7 โมงนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะมีแสงแดดส่องลงมานะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะ โดนแสงแดดนะครับ อากาศก็จะถ่ายเทได้ดี ทุเรียนของเราก็จะ ปลอดจากโรคเชื้อรารากเน่าโคนเน่านะครับ ส่วน การดูแล ให้สารให้อาหารบำรุงเสริม นั่นก็เดี๋ยวลุงบุญจะค่อยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอีก นะครับ ก็ ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนๆครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงบุญพาชมนะครับ เป็นช่องเล็ก ๆนะครับ เป็นช่องเล็กๆทำการเกษตรด้วยการเรียนรู้นะครับ ด้วยการเรียนรู้ ก็ ทุกอย่างการเรียนรู้เกิดขึ้นก็ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนเสมอนะครับ ทำไปเรียนรู้ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้จากเพื่อนเพื่อน FC นี่แหละครับ ก็นำมาประยุกต์ใช้ สิ่งไหนดีก็จะประยุกต์ ประมวลผลแล้วก็ทำเป็นคลิปเสนอเพื่อนๆ FC ต่อไปครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนเพื่อน FC ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ